ขออนุญาตอัดหน้าจอไว้นะครับสำหรับเอ่อเพื่อนที่ไม่ได้เข้ามาเรียนในวันนี้นะครับ จะได้เขาดูย้อนหลังได้นะ เอาละเรามาดูกันนะครับ วันนี้เรียนอะไร ก็ยังคงอยู่กับเรื่องของบัญชี Gmail เหมือนเดิมนะครับ จากครั้งที่แล้วเนี่ยเราเรียนเรื่องเกี่ยวกับว่าบัญชี Gmail เนี่ยมันมีไว้ทำอะไร มีประโยชน์ยังไงทำอะไรได้นะครับ พัฒนามาจากอีเมลยังไงนะครับ แล้วก็เป็นภาพใหญ่เนาะซึ่งวันนี้ก็อยู่ใน part หนึ่งของบัญชี Gmail นี่แหละอ่ะตอนนี้ทุกคนมีบัญชี Gmail หมดแล้วถูกไหมใช่ปะเออไม่อยากรู้แล้วเอาเป็นว่าทุกคนมีบัญชี Gmail อยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย วันนี้ถ้าใครไม่มีบัญชี Gmail เนี่ย ก็ต้องกลับไปดูเทปที่แล้วก่อนนะครับ แล้วก็ถึงจะสามารถทำงานในวันนี้ได้นะครับ อ่า
Y Y Z F R สามแรงมาก
อะไรนะ
เปล่าครับเป
รหัส รหัสห้อง Free Fire เหรอ
ล่าเปล่าเปล่าผม
อ่ะ
อืมอืม
งั้นไปกันต่อนะครับ อ่ะ ไอ Gmail มันก็คือการส่งจดหมายอิเล็กทรอนิกส์นี่แหละ ซึ่งวันนี้เราจะมาเรียนรู้กันว่า เออเราจะส่งจดหมายอิเล็กทรอนิกส์อย่างไรนะครับ อ่ะ หรือที่เขาเรียกกันว่าส่งเมลนั่นแหละ ซึ่งถ้าดูวิวัฒนาการเนี่ยในเมื่อก่อนก็จะเป็นพวกนกพิราบอะไรเงี้ย ส่งจดหมายโดยบุรุษบุรุษไปรษณีย์เนาะ เอ่อ ส่งแฟกซ์หรือว่าโทรเลขเนี่ย ส่งเพจเจอร์เนาะ เอส เอ็ม เอส อีเมลจนมาถึงโทรศัพท์นะครับ อ่า ก่อนที่จะไปถึง Gmail เนี่ย เราก็ต้องมาดูก่อนว่า เฮ้ย มันมีอะไรบ้างนะ อ่ะ ก็จะมีพวก อ่านกพิราบนะครับ บุรุษไปรษณีย์นะครับ
ไม่
เอ่อ ก็จะมี เอ่อ โทรเลขใช่ไหม เพจเจอร์เนาะ อีเมล Gmail เนาะ ไปถึงสมาร์ทโฟนที่สามารถมีแอปเนี่ยใช้ได้ทุกอย่างเลยนะครับ อ่ะ ซึ่งวันนี้เราจะมาดู Gmail กันนะครับ ข้อดีของ Gmail ก็คือไม่ว่าจะอยู่ทุกส่วนไหนในทุกมุมโลกเนี่ย ก็จะส่งข้อความหากันได้ติดต่อกันได้เสมอนะครับ ก็แอปแอปในการสื่อสารก็ยึดยึดข้อนี้เป็นหลักนะ ไม่ว่าจะอยู่อยู่จุดไหนนะทุกทั่วทุกมุมโลกเลยนะฮะ ก็จะมีจะมีการสื่อสารที่รวดเร็วทันใจนะครับ เพียงแค่หนึ่งคลิกคลิกปั๊บก็ถึงปุ๊บเลยนะครับ ไม่แค่เฉพาะกับ Gmail ก็จะเป็นพวก ไลน์ อะไรเงี้ย ก็จะมีหมดทุกอย่างนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วการส่งจดหมายที่รวดเร็วที่สุดก็คือเนี่ยนะครับ การส่งจดหมายอิเล็กทรอนิกส์นะครับ หรือว่า Gmail นะทำให้เราติดต่อสื่อสารได้อย่างสะดวกรวดเร็วและไร้ซึ่งพรมแดนนะครับอ่ะวันนี้ก็ง่ายๆครับ เราจะมาเรียนรู้เรื่องการส่งจดหมาย หรือว่าการส่งเมลนั่นแหละนะ โดยใช้บัญชี Gmail นะครับ ซึ่งครูจะทำให้ดู สอง วิธีนะครับ วิธีแรกก็คือวิธีที่เราจะเขียนจดหมายบนคอมแล้วส่งไป กับวิธีที่สองก็คือเขียนจดหมายบน บนบนโทรศัพท์มือถือส่งด้วยโทรศัพท์มือถือนะครับอ่ะ เรามาเริ่มกันนะครับถ้าถ้าเป็นในคอมพิวเตอร์เนี่ยขั้นแรกก็ให้คุณไปที่ Gmail ก่อนอ่ะไปที่ Google โทษที พอไปที่ Google เนี่ยถ้าคุณมีบัญชี Gmail เนี่ยต่อจากครั้งที่แล้วเลยมันจะต้องขึ้นไว้ตรงนี้ใช่ไหมครับ ตัวที่เป็นตัวย่อเรานะครับเพราะฉะนั้นแล้วเมื่อเปิดมาปุ๊บให้ทุกคนคลิกไปที่คำว่า Gmail ครับอ่าคลิกไปเลยปุ๊บพอคลิกไปมันก็จะขึ้นหน้าแบบนี้มาครับนี่คือหน้า Gmail นะครับ
หืม
ซึ่งตรงนี้ก็คือไอ้ตรงที่ครูเบลอไว้ก็คือเป็นจดหมายแบบว่าที่คนอื่นเขาส่งหาหาครูอะไรเงี้ยก็ขออนุญาตเบลอไว้นะเป็นเรื่องส่วนตัวนะอ่ะเสร็จปุ๊บ เราก็จะมีหน้าตาต่างๆมากมายนะครับมีเครื่องมือมากมายแล้วก็มีนี่ฮะระบุว่าเราเนี่ยเราระบุว่าเราเนี่ยล็อกอินแล้วนะครับถ้าใครยังไม่ล็อกอินก็ล็อกอินซะนะ เอาเดี๋ยวเราจะเขียนจดหมายยังไงครับให้ไปที่ตรงนี้ครับคลิกตรงนี้ครับคำว่าเขียนตรงนี้ปุ่มนี้เลย เมื่อหนูคลิกขึ้นมาเนี่ยมันก็จะปรากฏหน้าต่างเล็กๆแบบเนี้ยขึ้นมาเป็นหน้าต่างสำหรับการเขียนจดหมายพูดง่ายๆคือการจะเขียนจดหมายเนี่ยก็ต้องมีกระดาษแล้วก็มีหมึกใช่ไหมเขียนประทับตาอะไรเงี้ยมันก็จะเป็นกรอบเหมือนเป็นกระดาษให้เราเขียนจดหมายนะคราวนี้มันก็จะมีสามส่วนครับก็คืออะไรถึงเขียนจดหมายถึงใคร เรื่องเรื่องอะไรแล้วก็หน้าว่างๆตรงนี้ก็คืออะไรครับ เนื้อหาของจดหมายอ่ะเรามาดูภาพใหญ่กันนี่ไงถึงก็คืออะไรให้คุณกรอกชื่อบัญชี Gmail ของคนที่เราต้องการจะติดต่อหรือส่งจดหมายไปหาเขานั่นแหละอย่างเช่นถ้าหนูจะส่งจดหมายหาครูหนูก็ต้องเอาขอ Gmail ครูไปนะครับเอาชื่อ Gmail ครูไปกรอกบรรทัดแรกสุดนะครับ เสร็จปุ๊บเรื่องเรื่องอะไรเราก็ตั้งชื่อเรื่องครับเช่น อ่าเรื่องขอเชิญร่วมประชุมจดหมายพักร้อนสบายดีไหมเรียนคุณจุดๆส่วนตรงที่ว่างๆข้างล่างคือเนื้อหาของจดหมายเขียนบรรยายยาวเท่าไหร่ก็ได้นะครับสามารถเอ่อ แนบ เอ่อคลิปวิดีโอแนบลิงก์ใส่อีโมจิคอนแนบลิงก์ Google Drive แนบรูปก็ได้นะครับอ่ะ แบบนี้ครับอ่ะกรอกชื่อ Gmail ของครูไปอย่าง Gmail ของครูชื่อว่า เจ ดอท ปิยวุฒิ อ่ะ แอท จีเมล ดอท คอม นะครับเมื่อท่านนักเรียน search ปุ๊บระบบมันจะ search ให้ auto เลยปุ๊บว่าใช่คนนี้ไหมอ่ะถ้าใช่คลิกเลยพอคลิกปุ๊บมันก็จะเปลี่ยนเป็นชื่อครูโดยอัตโนมัติว่าเฮ้ยคุณจะส่งถึงคนนี้นะอ่ะ คุณก็มาใส่ชื่อเรื่องครับอย่างเช่นครูส่งหาตัวเองปุ๊บก็เป็นอะไรจดหมายลาพักร้อนอ่าเรียนท่านจุดๆๆนี่นั่นนั่นนี่ ขออนุญาตลาพักร้อนสามสิบวันนะครับอะไรอย่างนี้เมื่อนักเรียนเขียนเสร็จปุ๊บ แนบภาพทำทุกอย่างแล้วตัวทานตัวสะกดเรียบร้อยก็กดส่งที่ปุ่มสีฟ้าตรงนี้ครับอ่ะกดปุ๊บจดหมายจะไปถึงนู่นเลยครับจะไปถึงเจ้าตัวเลยนะครับเมื่อคนที่เป็นผู้รับเปิดเปิดเมลขึ้นมาเนี่ยก็จะมีเมลใหม่ขึ้นมาเห็นไหมว่าเป็นจดหมายลาพักร้อนนี่คือในกรณีที่เราเปิดในคอมพิวเตอร์ก็สามารถเข้าไปอ่านเนื้อความได้นะครับ อ่ะ ถ้าเป็นในกรณีของโทรศัพท์มือถือล่ะทำอย่างไรนะครับเอาแหละเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ก่อนอื่นเลยครับนักเรียนก็ต้องเปิดอะไรขึ้นมาก่อนหน้าจอโทรศัพท์มือถือนะครับเสร็จปั๊บนะครับไปที่ตัว Google ตรงเนี้ยส่วนใหญ่ถ้าเป็น Android จะมีทุกเครื่องนะครับ เข้าไปครับ แล้วหาคำว่า Gmail ครับ ก็คือแอปที่ชื่อว่า Gmail นี่แหละตัวเนี้ย อ่ะ เลือกแอปนี้เนาะ เมื่อนักเรียนเลือกแอปนี้เนี่ย ถ้านักเรียนมีบัญชี Gmail ที่ล็อกอินไว้อยู่แล้วเนี่ย มันจะล็อกอิน auto ใช่ไหมมันจะขึ้นตรงนี้ auto เลยนะครับ เรียบร้อยนะครับ พอนักเรียนเข้าไปเนี่ย มันก็จะเป็นหน้าตาอย่างเงี้ย ไม่ต่างจากในคอมหรอก แค่เปลี่ยนเป็นแนวตั้งนะครับ ปุ่มเขียนก็จะไปอยู่ด้านล่างนะครับ นั่นก็แค่คลิกที่ตรงนี้ เมื่อคลิกขึ้นมาปุ๊บใช่ไหม แล้วเรียกมันก็จะมีเนี่ยให้เขียนสามส่วนเหมือนกัน จากใครตรงนี้จะเป็นชื่อเมลหนู มันจะเป็นชื่อเมลหนูโดยอัตโนมัติเนาะ ถึงใครหนูก็ต้องเอาเมลครูเนี่ยไปใส่หรือเมลเพื่อน ถ้านักเรียนจะเขียนจดหมายหาเพื่อน ตั้งชื่อเรื่อง แล้วก็เขียนเนื้อหาจดหมายทั้งหมดนะครับ ก็จะได้แบบนี้ อ่ะ อย่างนี้ครูส่งหาตัวเองนะครับ มันก็จะเป็นขออนุญาตลาพักร้อนเนื่องจากเบื่อการสอนออนไลน์แล้วนะครับ พักร้อนสักเดือนนึงเลยนะครับ เออ ปุ๊บ เมื่อเสร็จปุ๊บใช่ไหม ให้นักเรียนกดส่งที่สีฟ้าข้างบนเนี้ย เนี่ย ปุ๊บ ก็จะเรียบร้อย เมลก็จะไปขึ้นในมือถือของอีกคนหนึ่งนะครับ อย่างนี้ครูส่งหาตัวเองก็จะขึ้นหาตัวเองนะ เออ แบบนี้นะครับ ง่ายๆนะ ซึ่งงานในวันนี้ครับ ง่ายง่ายมากๆนะครับ คือให้นักเรียนเนี่ยเขียนเมลส่งครูนะครับ โดยส่งไปที่บัญชีนี้นะครับ นี่ไอ้เหลืองๆตรงนี้ครูคาดไว้เนี่ย มันจะเป็นมันจะเป็นชื่อเมลหนูโดยอัตโนมัติหนูไม่ต้องไปกรอกอะไรนะครับ สิ่งที่หนูต้องกรอกคืออะไร ถึงใครก็คือถึงครูเนี่ย หนูเอาเนี่ยไปหนูเขียนตามนี้ลงไปนะครับนะครับ แล้ว enter มันจะเป็นชื่อครูนะครับ เอาเมลครูไปกรอกนะครับ เสร็จปุ๊บตรงชื่อเรื่องเนี่ย ชื่อเรื่องให้เขียนเป็นชื่อเลขที่เอ้ยชื่อชั้นเลขที่ไม่ต้องมีนามสกุลอย่างเช่น เด็กชายก็คืออะไรสุกรีปหกทับหนึ่งเลขที่ยี่สิบห้านะครับ ส่วนเนื้อหาของจดหมายเนี่ยบรรทัดแรกให้เขียนชื่อนามสกุลชั้นเลขที่เต็มนะครับ แล้วก็บรรยายจดหมายบรรยายเรื่องอะไรก็ได้ครับ อย่างเช่น เข้าเรียนครบแล้วอยากเปิดเทอมแล้วไม่อยากเรียนออนไลน์แล้วอะไรเงี้ยก็ว่าไปนะครับ เขียนบรรยายได้เลยครับ เหมือนการเขียนจดหมายส่งหาครูนะครับ ทั้งหมดนี้ก็จะมีครูแค่เห็นคนเดียวนะครับ เพื่อนก็จะไม่เห็นนะครับ อ่ะ นี่ก็คืองานในวันนี้นะสำหรับคาบนี้ อ่ะ มีใครมีคำถามไหมมีใครมีคำถามไหม ถ้าไม่มีผมจะปล่อยให้ไปทำโดยผมจะส่งรูปนี้เข้าไปในไลน์นะครับ โพสต์ไว้ในโน้ต แล้วก็วิธีการส่งอีเมลในมือถือนะครับ ให้หนูไปดูกันแบบนี้นะครับ ทั้งหมดสามรูปนี้นะครับ หนูก็แค่ส่งเมลมาให้ครูนะครับ ไม่ต้องแคปหน้าจอมาโชว์ทั้งสิ้น เพราะว่าถ้าหนูส่งเมลถูก เมลมันจะกลับมาหาที่ครูเองนะครับ แล้วครูจะเปิดมาเห็นชื่อหนูเดี๋ยวครูเช็คเอง ครูจัดการเองนะครับ ซึ่งมันใช้ไม่เกินห้านาทีหรอก ก็เขียนบรรยายมาประมาณ สามสี่ บรรทัดเนาะ มีตัวอย่างให้พร้อมแล้วนะครับ เอาแหละ อ่ะ ถ้าเกิดว่าไม่มีอะไรแล้วนะครับ เดี๋ยวครูจะโพสต์ไว้ให้เลยนะ หลังจากนี้นะ อ่ะ เชิญครับ แล้วเดี๋ยวไว้เจอกันสัปดาห์หน้าครับ บ๊ายบาย ไว้เจอกันสัปดาห์หน้าครับ เชิญครับ ไปไปกันหรือยังเนี่ย ฮัลโหล ไป ไปกันแล้วใช่ไหม ฟัง ฟังอยู่ใช่ไหม งั้นไปแล้วนะ